กราบสบายดีพี่น้อง เด้กับปลาแดกกระปุกเหลืองน่ะ ฝาเหลืองน่ะ ในกอกเสา สบายดีสุขุสุคน สุหม่องสุบ่อนเนาะ สบายดี FC ทุกท่านเด้อ ที่เคารพและฮักแพงทุกทั่วโลก มื้อนี้ยินดีฮับชมช่องของน้องพาโชคพี่น้อง ยามแลง พ่อต้าเข้าครัวพี่น้อง ก้อยกุ้งพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ มากินนำกันเด้อพี่น้อง มื้อนี้เมนูก้อยกุ้งเด้อ ก้อยกุ้งป่นปลาซิว แม่ต้าไปสอน 2 บาท กับน้องมิก โอ้ พอ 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 ว่าคันสอนบาทที่ 3 นี่มันสิได้ครึ่งคุ เลือกบ่ไหวว่ะ กินบ่เบิด เอาพอดีกินแซ่บ พอดีพอกินละพอว่ะ นายพ่อต้ายังเลือกอยู่ ยังบ่ได้แล้ว มาเด้อ มาเด้อ มากินนำกันเด้อพี่น้อง
พี่น้อง
มากินนำกันเด้อ
จุอีกแล้ว จุ
จุอีกแล้ว จุอีกแล้วว่าซั่น สิพออันกินอยู่บ่นี่
โอ้ย คะแนนมันเบิด
โอ้ย คะแนนมันเบิดว่าซั่น เพื่อขั่วเด้
โอ้ย ขั่วก็สิขั่วได้มาเลย
มา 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 มากินนำกันเด้อพี่น้อง มากินนำกันเด้อ อาหารแลงเฮามื้อนี้ก้อยกุ้งเด้อพี่น้อง เมนู มาเด้อ มาเด้อ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ คุณป้า บ่าวพันธุ์ มาเด้อ มากินข้าวแลงนำกันเด้อ ก้อยกุ้งเด้อมื้อนี้ เมนูก้อยกุ้งเด้อ แซ่บๆ นำกันเด้อ
ใส่ผักสะระแหน่
ผักเสริม ใส่ผักเสริม หอมป้อม
สะระแหน่
อ่ะ ก้อยกุ้ง ก้อยกุ้ง มาเด้อ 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 มากินนำกันเด้อพี่น้อง
สะระแหน่
แซ่บๆ นำกันเด้อ
กินบ่เฮ้ย กุ้งทะเลนี่ แซ่บ
เอาเนี่ย
ก้อยกุ้งเต้น
มา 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 กินเบิดปลาไอ้ดิ
กุ้งหนองเฮาเนี่ยแหละพี่น้อง
สิเบิดเท่านี้ มา ไปกินเบิดปลา
มาเด้อ มาเด้อ กินนำกันเด้อ แซ่บๆ นำกันเด้อ พ่อต้าสิซิมบ่บาด
นี่ผักซีมก่อน
โอ้ย ผักซีม อันยังนะ
ใบกะเพรา
ใบกะเพรา
เอ้า
โพด จังได แซ่บบ่ โอเค
ว่าโอเคอยู่นะ
เนี่ย ว่าโอเคยังสิใส่อันรสอยู่
เอาหลายๆ คน
แซ่บๆ นำกันพี่น้อง มา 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 เดี๋ยวแม่ต้าแบ่งครัวก่อน
เขามาพริกน้ำโลด
พูด
เมื่อจักหน่อย
พูด เผาพริกดิบกัดอีก แก้มอยู่
ถ้าเราเลือกพริกร้อยนะฮะ
เดี๋ยวจัดการ
เลือกพริก
เดี๋ยวเด้อพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ ไปอีกแน่ลูก
โอ้ย สิไปเบื่อเลยสั้น สั้นเลยสิไปพัดได้ว่า
หลานสิกินหยังลูก กินทอดกุ้งบ่
กินข้าวจะไปลุงเด้อ มันจะไปยังไงเด้อ ตัวใหญ่ไหม ตัวใหญ่ไหม
ตัวใหญ่ปลาลุงไหม
ทอด
ใบ
นี่
ผัดกะเพรามันทึกแรกกับปลา
ก้อยปลาซิว
กับปีนมาเรื่องไง นี่คือเดือน
ก้อยปลาจำปลามากินเลย จักว่าไม่ทราบ
มาขอกันกับพี่ ผับเขากัน
บ่ให้กับพริก
คือเลือดต้นไม้แล้วลุงกินกับจำปาแบบ
เอาไว้เอาไว้
บัดอย่างใกล้แบบแม่เหมือน หมาไปยุบจำปาแบบนี้
มันเป็นยาระบายแล้วเอากิน
ก้อยกุ้งไม่ต้องพักตา ดีครับไปจอดพูดได้นอนยาม
โอ้มันกินเขาเฮือนโซ่แซ่บ
หลายคนเลยแซ่บ
มันกินกับกินอย่างวะ
โอ้หนูเอาเขาบูชาไปกินเขาแห้งเขาบูชาเอาออก เอาขึ้น
อันยัง
คาบไปหลังกันรุ่น
เรื่องขมกเอาไม้
อันนี้เอานะ
ขมกไม้ของ เรากินเนาะ ต้มกบ
กบใหญ่นอม
หนู
นู่น
ละร้อย
เออร้อย
ว่าไก่ยัง ไก่ยังไม่ได้โลละร้อย
กบ
กบ
โอ้ยใส่เป็ดขากันนะ
หนูเห็ด เขาหนูเห็ดเขาแห้ง
มันใหญ่ก็
ใช่แล้วก็ ยังแบบ
เขาเอาขายโลร้อยเช้า
กบนะ
บุ๊บออกมาเอาตัวใหญ่
อะไร
หัวหลังนะ
โอ้ยใส่หัวกระแดก แถวนี้หน้าเห่ามาจาก
ก็ได้กับชุม
ใหญ่เลย
ก็ได้กับห้าวกับจิว
อืม
ก็งูเห่าเจ้าไหน
ฮึ
ก็งูเห่า
เอาแหละ
เออสั่งแขนสุ
บ่อยครับ
บางคนเอาตามทางตามดิน อยู่บ้านกินนะงูสิง จับหัวมันแล้วกัน
ว่า
งูสิงก็อยู่
เราเผื่อมาหามึง
งูเห่านี่โอ้ยที่จะดิน3 บาทยังเห็นสิตาย
จับหางระวังแล้วมีสอง
จะไม่ต้องตีบ่ตายอยู่จ้ะ จะหาใหม่มาใหม่
หนูสีหยังบอก
หนูกับสีหนูนะ มันเป็นหนูสีขาวเลย
เมื่อคืนคนหลักโอ้มัน รู้จักมันลงที่ถึงมันเอาไป
จับจับ
เพราะมันจำมาหลักอยู่มันจะไปฆ่ายังไง
เนาะปฏิไปยังหันเนาะ
อืม
ไปทางไหนแล้ว
เอาไปเดือนธรรมเดือนหนามันจัดไปคนละฆ่า
บ่จักทาง
ลุงว่าออกให้บ่ได้แล้วของหักษาเขาแหงมันคุ้มแล้วมันก็
อืม
อันตู้ไว้บ้านนี่บ่จักทางไปบ้าน
อืม
มันจน500มันจะไปยังไงมันก็ออกทางกระโจนเพื่อบ่เดือนนี่จ้ะวะ
ลูกเคยบอกคือมันลงไปเลี้ยงงัวอยู่รุมพุ่นอยู่ห้อง
อืม
บงนะ
ต้องเว้น
ก็มาก็เว้นอยู่แล้วเช้าบ่าย2-3
อืมต้องเว้น
โมง
ส่วนกระจอก
เอ้าไม่รู้คอยบ่ลูกเขาจอดนี่ไปคนไหนเดี๋ยวนี้ ว้ายผมน่ะฮักก็มาจากปากซองบ่เห็น เขาออกจากนั้นมันก็ลงมาห้วยบงนี่มาเถียงกัน กระตุกนี่
ลำห้อยบ่
ความมานี้ความห้วยบงมาทางนี้ต้นธาตุนี่โง่กลับคืนรถบาดนี่
อืม อืม
โง่กลับคือบุญ
จนบ่แม่นจนพันจน
หน่วย
ที่กระจอกกระจนนั่นโอ้ยมันไปตามทางเตือนมันก็บอกบ่จอดแล้ว
บ่จักทาง โอ้ยมันไปเรื่อยๆ
โจรบ่พอร้อย
คนบ่จักทาง
อืม แล้วแบบนั้น
ไปวิทย์เถียงดูแปลกนี่มันบ่ไปเฮือนทำเดือนทางตัวนั้นบ่ไปฮักเขาให้หน้า
เออ
เยอะจะติอ่ะพี่ แล้วไปฆ่าอยู่หันบาด
เขาเห็น เขาเห็นบ่
ป้ารถบาดไปเมื่อยคนน่ะ
มันเข้าหัว
ข้าฮู้
อืม
ไม่ทางไป
ฆ่าหัว ไปวัวนำจับเรา
อืม แค่สักสิไปยังหันเนาะ
ไปอยู่เถียงเฮือนเก่าลูกเฮือนลูกแป้งอ่ะดิไปฆ่าอยู่หัน
อืมอืม แม่น
เป็นญาติเขาเห็นแน่เพิ่นไปทาง
เออ
มันเคยไปเพื่อนแต่มาเดือนเขาจะเห็นว่าจะไป
อืม
ไปสองหลีทางเพื่อนเขาอ่ะลุงบ่แป้ง
แม่น
บ่กินบ่เข้าเนาะ
ไปไปข้าวหัวกับ
กินนะ
กินข้าวก่อนเยอะ
ทีมงานได้
เอาอีกไปแล้ว
มันบ่ฉลาด
เปิดออกแห้ง
ถ้ามันฉลาดแท้มันไปเบิ่งทางซะก่อนเนาะ
คนน่ะคน บักนี่นะเขาว่าหาขึ้นดีที่ท่าน ใจบอม
เออมันไปหลักนะ
อืม
มันอยู่กับป่าแล้วเขาไปจอดไว้มันเอา
โจรบ่พอร้อย
อืม
แล้วก็ขายไปเถอะ
ไปผิดทาง
อืมอืม
อืมไปผิดทาง
ไปทางไม่ทางออก
ก็ของเราก็บ่คาดมันสิเสีย
บอกกล้าเสียของรักษาเขายังแหงมันคุ้ม
อืม
เอาหาบ่แห้ง
อืม
ไปนำก็บ่เห็น
อืม
มาจักละเห็นเห็นหลดลงไปนำบ่เห็น
เห็นเขาเอาไปบ่
เอ้าก็บอกโตเห็น เขาโปบเขา
ก็ไล่คนแล้ว
เขาโปบเขาป่าเนี่ย
ทำบ่ทันเห็นไหม
เขาโปบเขาป่าข้างบ้านที่ไม่ได้ โดนนางงัว
บ่มันของเฮา
นายงัว
อืม
เขาบุเพชรนั่น เอ้า เขา
เอา
ทางบ่จักทางบ่
นำไปละพันแล้วก็ใส่
มันจ๊อก
เขาขี่เข้าป่า
กระเป๋า
เขาขี่เขาป่า
ไหนบ่ทันนะ เขาว่าชำนาญทาง
เขาหู้ทางนะ
อืม พอบิดเราว่าโอ้ยคันเขาหน้าดอนงัวแล้วรถเราอะ ของโจรมันนอนอยู่กรงไม้อยู่แล้วอะ โจรหลักรถน่ะ รถไฟกระยากันมาดอนนี่นะมันบ่เห็นเราอะ เขาสิ้นทางแล้วเหรอโจรพวกนี้นะเหรอ
เขาหมู่ไปเลย
อืม
เจาะมันจะมีห้อขึ้นสภา มาลงงัว
มันหอดใช้แล้วไปหอดใช้แล้วเดี๋ยว มันปุ๊บ มันเอาปุ๊บมันถึงมีทางไปเรื่อยๆเฮ้ยยันความใส่ห้องต้นผูกใส่ไว้ไหลผูก ไปผูกไปเจ๊
มันก็ยามทางเนาะ ทางแบกเข้าไปทาง
อืม
ทางคนละทาง
อยู่ไปหลัดกับมัน
ทาง
ต้องไปทำใจ
หน้าพ่อเขาไปทางหน้าว่าเขาไป หลัดทางบันดง
ให้หมุนป่าหาก็ยังบ่เห็น
แล้วไปเบิดมือมันออกมาบ่
อย่างนั้นหรอ
มันหาหม่องเสื่อมไว้แล้ว
โอ้ยตัวเขาเสียจะได้ขั้นกับมันคันมันมาดอนมันบ่เห็นเราอ่ะ
อิ่มแล้วไปฟัง
เอาอีกแล้ว
ลุงเขียวว่าเอาไปสอนแต่เฮิงแล้วเฮาบ่ได้ไป
อืม
ได้ตัง2 บาท
ที่ไอ้เราผู้โยงมันยาวไปเพียงแอวเราบ่หนาวบ่
นี่ก็น่าเพียงเนาะ
เราเจ้าแง่มันก็หัว ทางได้ทางนี้
เขาไม่ได้ดอกไผ่ยังไปเลย มือดอกไผ่ใช่
เอาไปไปเลย
นี่หมด
เอาไป
แบบนี้นะ
ไปเรื่อยครับผม
อืม ผักพวกนี้ไปเลย
มันมีที่ปรึกษาโอ้ยมีที่ปรึกษา
ไผ่เข้าห้องน้ำจนบ่มีโคมไผ่โคมมัน มึงดู แต่ได้มา ว่าเห็นอะไรจะเข้าห้องน้ำห้อย โคมไผ่โคมมันนี่ก่อนแล้วบ่ได้ได้ว่าคนมาแต่คนมันจะคนเฮือนโตใดวะ ก็คนเฮือนเองมันไปแล้วบ่วะ
เอาเฮ็ดสูตรครับเนาะ
นี่อยู่พวกเรา
กลางคืนน่ะบ่ได้ใต้ไผ่นอนน่ะแต่ละคนน่ะเบิดน่ะ เรานั่งแล้ว
ลาแล้วพี่น้องสำหรับที่นี่ก็พอกันคลิป
หลอดไฟไปทาง
อืม
หน้าพี่น้อง
โคมไปโคมมัน
ถ้าเบิ่งผักส้มก็ไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องสวัสดี
บ่มีหลอดไฟบ่